อ่ะมาฮอดแล้วบัดนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยย่างเอากระปุ่นครับพี่น้องเขาแจกกระปุ่นในซอยเนี่ยมานี่ หาของฟรีก่อนพี่น้องเอ้ยเขาแจกของฟรีว่าจ้ะ ตอนมีของฟรีอยู่ท้ายซอยไปเบิ่งก่อนว่าจ้ะ อย่างว่านี่แหละไปเบิ่งก่อนเด้อ โอ้แดดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนกเลย หมู่บ้านคาปยูนเด้อบ่อนคอยอยู่เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ สองโมงกว่าแล้ว แดดบ่ต้องห่วง เปรี้ยงๆแล้วล่ะแดดนะ หาของฟรีกินก่อนพี่น้องเพิ่นว่าแจกขนมจีนว่าซั่น แจกขนมจีนท้ายซอยมีอะไรกินมั่งอ่ะ
ขับรถเข้ามา
มันเป็นไงมั่งอ่ะ
ร้อนร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
ฮ้อนไหม
ร้อน โอ้ตาย แม่หลังนี่
ใส่เบิ่งได้อพี่น้องได้อซอยมันก็อยู่แล้วเนี่ย บรรยากาศช่วงนี้โอ้โหเย็นสดชื่นเย็นจนเหงื่อแตกเลยตอนนี้ ดึงของเขาได้ <laughs> อืม มันเป็นใครวะหัว
มาที่ไปซื้อไก่ตัวหนึ่งนะ พักพักก่อน
ประหยัดกับข้าวไปแล้วมื้อหนึ่งคาบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อันไก่เข้าซื้อเรื่อย
แรงงานพลัดถิ่นกันไปประหยัดได้ประหยัดเอาของฟรีได้เอาเบิด
มันแซ่บ
โอ้แดดบ่แดดกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะ แดดบ่แดดกลางเว้นฮ้อนดีบ่
แดดมาเท่ามันพอดีนี่เนาะมันยังยาก
อืม <laughs> แดดบ่แดดกลางเว้นเนาะโอ้ตายตายตาย
นี้มันบ่แซ่บพอดี เดี๋ยวเอางานไปส่งไปให้ส่งไปได้
อันนี้มันเออเขียวหวานไหม
เขียวหวานใช่ไง
เออเขียวหวานเขียวหวานใช่แล้วเนี่ย
ติ้งตอง
โอเคเขียวหวาน
ก็อร่อยอยู่ โอ้ฮ้อนโรงงานเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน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  ฮ้อนบักคัก